โปรดิวเซอร์เพลงชื่อดัง "Wang Chao และ Engineer ระดับอาวุโสอย่าง "Jin Ying" ได้ร่วมงานกันอย่างยอดเยี่ยมมายาวนานกว่า 20 ปี สร้างสรรค์ผลงานเพลงฮิตนับไม่ถ้วน หลังจากที่ได้เลือกใช้ Harrison 32 Classic ซึ่งเป็นเครื่องแรกของประเทศจีน การเลือกใช้ Audio Interface ที่เหมาะสมสำหรับสตูดิโอใหม่ของพวกเขา SSGY Studio พวกเขาได้ตัดสินใจเลือกใช้ Prism Sound DREAM-ADA เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 37 ปี แห่งความเป็นเลิศด้านเสียง Prism Sound ได้รับการยกย่องอย่างสูงในฐานะผู้ผลิตอุปกรณ์เสียงคุณภาพที่ขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดของเสียงอันยอดเยี่ยม ตัวแปลงสัญญาณเสียงระดับตำนานของแบรนด์ เช่น AD2 DA2 ADA XXR และ Atlas ได้มีบทบาทสำคัญในการผลิตผลงานระดับโลก ตั้งแต่ดนตรีประกอบภาพยนตร์เจมส์บอนด์และซาวด์แทร็กเจ้าของรางวัลออสการ์ Gravity ไปจนถึงงาน post-production ภาพยนตร์ The Lord of the Rings ทั้งไตรภาค และอัลบั้มเจ้าของรางวัลแกรมมี่ของศิลปินระดับโลกอย่าง Pink Floyd และ Adele ชื่อเสียงคุณภาพระดับนี้ได้ดึงดูดความสนใจของ "Wang Chao และ Jin Ying ในทันที Dream ADA ได้สร้างความประทับใจอย่างมากให้กับจินเหยียน ด้วยดีไซน์ที่รองรับการขยายได้มากถึง 20 Channel ภายใน rack ขนาดเพียง 2U โดยสามารถรองรับช่องสัญญาณอนาล็อกได้มากกว่า 128 Channel และช่องสัญญาณดิจิตอลได้มากกว่า 512 Channel ที่ความละเอียด 192 kHz พร้อมรองรับ Workflow ระบบเสียง Immersive อย่าง Dolby Atmos อย่างเต็มรูปแบบ คุณสมบัติเด่นประกอบไปด้วยระบบ clock อิสระแบบ 4 ชุด เพื่อการ synchronize หลายระบบ ระบบกำหนดเส้นทางสัญญาณแบบ modular ที่ใช้งานง่าย และการมอนิเตอร์จากระยะไกลผ่านเบราว์เซอร์ โดยคุณภาพของ Dynamic Range และความแม่นยำของสัญญาณ ให้ประสบการณ์การฟังที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากทดสอบ AB อย่างละเอียด เขากล่าวว่า เป็นครั้งแรกที่ผมสามารถแยกรายละเอียดเล็ก ๆ และความแตกต่างของโทนเสียงได้อย่างชัดเจน ซึ่งตัวแปลงสัญญาณอื่นทำไม่ได้ ระบบ gain ที่ผมไม่มีปัญหาเสียงแตกอีกต่อไป ในสายสัญญาณของ SSGY Studio ได้ใช้ Dream ADA จำนวน 2 เครื่อง เชื่อมต่อกับ Mixer Harrison ด้วย Input Output Analog รวม 80 Channel ช่องสัญญาณ AES 48 Channel และช่องสัญญาณ Digilink Dante และ MADI อย่างละ 128 Channel ซึ่งช่วยให้สามารถประสานการทำงานระหว่างคอนโซลกับอุปกรณ์ Outboard แบบอนาล็อกจำนวนมาก และระบบมอนิเตอร์เสียงแบบ 7.1.4 ได้อย่างสมบูรณ์แบบ